สวยมากเลย ชื่ออะไรนะ คุณชื่ออะไร
ดิฉันเหรอคะ
อ่า
มิสซิสเหียนค่ะ
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่อะ
เดียนยังบ่มีแฟน
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไร
ไออยากว่าของแขน
แหม
เราเป็นแฟนอยากเป็นไม้เดียวอยู่
โอ้โห
นี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
วิดีโอสิครับคุณ
อ้าวทำไมทำแบบนั้นล่ะ
เออ
โอ้ที่นี่บรรยากาศอุ้ยยิ่งกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะ ตอนนี้วันนี้10 12 องศาค่ะที่นี่อากาศสบายสำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นๆเนาะแต่คนที่ชอบร้อนก็อุ้ยผิดหวังนะคะ
อ่า
เราที่เอาเรา
เมื่อกี้ก็มีเห็นนิดนึงเนาะ
เรื่องอะไร
รถจอดนานมาก
ไม่ได้รถจอดนานเขาเปิดเครื่องเสียงเล่นกันแล้วเขาลืมปิด
ว้ายเหรอ
เออ
โอ้เห็นสภาพคนกำลังกระดี้กระด้างจะขึ้นเขากลายเป็น
หัวข้อ
เห็นรถ
เหรอ
หัวคว้าบริษัทจะหน่อยไปเข้าแล้ว
โอ้โห
อ๋อแล้ว
เดี๋ยว
เราตอนนี้ขัดหรือยัง
ขึ้นภูทับเบิก
แล้วเราไปเช็คดูไฟบ่มี
ไม่กินแล้วจ้า
อืมกาแฟสักแก้วไหมคะ เราจะหนีไปทำไมเรากล้องมันไกล
อะไรใกล้เนี่ย
ก็ดูที่กล้องอะมันไกลเห็นไหมดูที่เห็นไหม
อ๋ออุ้ยสวยเนอะ
เออใช่ ยิ่งอยู่ใกล้นี่คือตัวพี่จะไกลให้ไปอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ตัว อย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
อือฮึ
นี่มันก็ต้องสำหรับถ่าย
เอากล้องกล้องนี่มันเป็นกล้องแบบฟูจิโกะไง
โอ้ฟูจิโกะมันมีด้วยเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถอยรถคันนี้หน่อยเอารถเบนซ์เข้ามาหน่อยครับ